น้องใหม่อย่าง Croatia จะสามารถอยู่ต่อและเล่นต่อใน VNL อย่างต่อเนื่องได้หรือไม่ สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย ในช่วงนี้นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นฤดูกาลการแข่งขันระดับชาติอย่างรายการแรกก็คือ VNL ซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าสนุกและก็มันแน่ๆ สำหรับสิ่งที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือทีมน้องใหม่อย่าง Croatia นะครับ ซึ่งได้สิทธิ์เข้ามาแข่งขันในรายการสูงสุดอย่าง VNL หลังจากเอาชนะเบลเยียมได้ การแข่งขัน VNL ที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ การที่เบลเยียมตกไปแล้วก็ได้ Croatia เข้ามาทดแทน ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าทำให้เกมการแข่งขันสนุกขึ้นหรือไม่ อีกไม่กี่วันนี้เราก็คงได้ทราบกัน สำหรับโค้ชนะครับก็จะเป็นคนเก่งจากลีกตุรกีนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นโค้ชที่มีฝีมือเลยนะครับและก็มาดูกันในปีนี้นะครับว่าจะสามารถพาทาง Croatia ไปได้ไกลแค่ไหน ก่อนที่จะพูดถึงการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายการระดับชาติของ Croatia กัน นั่นก็คือรายการแรกชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา ไปดูสถิติต่างๆนะครับว่าเป็นอย่างไร สำหรับรายการชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับ Croatia ก็อยู่สายตุรกีไทยโดมินิกันโปแลนด์และก็เกาหลีใต้ ซึ่งผลการแข่งขันก็ ทาง Croatia นะครับแพ้รวดนะครับใน ห้า นัดที่ลงทำการแข่งขัน เราไปดูสถิติแต้มกันนะครับว่าทาง Croatia ทำได้ยอดเยี่ยมหรือว่ามีตรงจุดไหนที่สามารถที่จะมาพลิกเกมในรายการ VNL ครั้งนี้นะครับในนัดแรกนะครับทาง Croatia แข่งกับโปแลนด์แพ้ไป สามหนึ่ง แต่ดูสถิติเรื่องสกอร์นะครับก็ถือว่าสูสีมากๆ ก่อนที่จะมาพ่ายในเซตที่สี่ขาดรอยนะครับ ส่วนนัดต่อไปนะครับ Croatia เจอกับโดมินิกันนะครับ โดมินิกันก็สามารถเอาชนะไปได้ สามศูนย์ แต้มก็อยู่ในระดับกลางนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นรองโดมินิกันนะครับส่วนในนัดที่สามนะครับ เจอกับสาวไทย ไทยเราก็สามารถเอาชนะไปได้ สามศูนย์ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แต่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับ ทาง Croatia ก็ถือว่าเล่นได้ดีด้วยรูปร่างสูงและแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่เราจะต้องมารอลุ้นในปีนี้นะครับ ว่า Croatia จะปรับรูปแบบใหม่ยังไง ไทยเราจะต้านได้หรือไม่นะครับและก็นัดที่สี่นะครับ เจอกับตุรกี ตุรกีก็เอาชนะ Croatia ไปได้ สามศูนย์ สกอร์นะครับขาดลอยเลยนะครับ และก็ในนัดที่ห้า เจอกับทางเกาหลีใต้นะครับ อันนี้ถือว่าเกมสูสีนะครับ แต่เกาหลีใต้ก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ในตรงนี้นะครับเราจะเห็นสกอร์ทั้งหมดเลยสูสีกับเกาหลีใต้ทั้งหมดเลย และก็ในปีนี้นะครับเชื่อว่ามันแน่ๆนะครับ เพราะว่า Croatia มีประสบการณ์แล้วก็เป็นผู้เล่นที่แข็งแรงนะครับ คล้ายๆกับทางแคนาดาที่ในปีแรกๆไม่เท่าไหร่นะครับ พอปีถัดมาแล้วก็ไทยเราสามารถ ที่จะเล่นได้อย่างสูสีแล้วก็แพ้ในนัดชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาสำหรับการเจอกันของ Croatia และสาวไทยของเรานะครับในสนามบราซิลเวลาเที่ยงคืนนะครับในวันที่ สิบแปด มิถุนายนก็ต้องรอติดตามกันและก็เชื่อว่าสาวไทยน่าจะผ่านไปได้สำหรับน้องใหม่อย่าง Croatia นะครับเราก็ต้องมาติดตามกันว่าจะสามารถอยู่ในรายการ VNL ต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้แคนาดาก็สามารถทำได้แล้วนะครับและก็ที่สำคัญก็คือการมี Croatia ในทีมชาติระดับชาติแบบนี้นะครับก็เป็นหนึ่งทีมที่จะทำให้ VNL สนุกแล้วก็มันขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญหากว่าสาวไทยเอาชนะได้นะครับก็ยังคงทำให้การแข่งขันนี้มีคะแนนเพื่อที่จะไปสู่ในการคัดโอลิมปิกต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยเราได้รวมถึงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ